ขอบคุณ F นะครับกับแรงบันดาลใจในแง่ของอาชีพที่เอามาฝากกันในทีเด็ดอาชีพครับมาถึงช่วงของผมกันบ้างก็เป็นทีเด็ดเมืองไทยที่โยงกับเรื่องราวของอาชีพได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ทางด้านสาขาอาชีพอะไรก็ตามครับที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่มีส่วนช่วยมากๆนะครับที่ทำให้สหกรณ์เนี่ยนะครับพัฒนางานได้อย่างยั่งยืนครับผมและก็ล่าสุดมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนั่นคือการจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์วันนี้เราจะมารับทราบรายละเอียดกันนะครับจากท่านวินัยกสิรักษ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนถามถึงเป้าหมายของการจัดตั้งกับศูนย์กระจายสินค้าครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่าสหกรณ์เรามีประมาณ แปดพัน กว่าสหกรณ์นะ
ครับ
เป็นเป็นสหกรณ์ภาคเกษตรที่ทำการผลิตสินค้า นะฮะประมาณ สี่พัน กว่าสหกรณ์นั้นจะเห็นได้ว่าสินค้าที่สหกรณ์ผลิตนั้นเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับปัจจุบันเรามีทั้ง จี เอ พี จี เอ็ม พีแล้วสินค้าที่เราขึ้นชื่อก็เป็นเพื่อ
ครับ
ข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็เป็นพวกสินค้าพวกอุปโภคและบริโภคเป็นพวกอาหารการกินต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นจำนวนมากนั้นสินค้าเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนทั้งประเทศต้องการนะครับทำอย่างไรที่ไม่ว่าประชาชนทั่วไปสมาชิกสหกรณ์จะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพที่เราผลิต นะครับนั่นก็เป็นแนวคิดว่าถ้ากรมเสริมสหกรณ์มีโครงการกระจายสินค้าให้ทั่วถึงผู้บริโภคโดยไม่เฉพาะแต่
อืม
สมาชิกสหกรณ์นะให้ประชาชนทั่วไปด้วยก็จะเป็นประโยชน์
ครับแล้วอย่างศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์นี้ ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์จะพูดตรงๆก็คือว่าที่จริงแล้วสหกรณ์เนี่ยทำมานาน
ครับ
อาจจะไม่ได้เรียกศูนย์กระจายเพราะเป็นธุรกิจปกติของสหกรณ์เพราะสหกรณ์ก็จะทำธุรกิจนี้รวมซื้อรวมขายถ้ารวมซื้อเราเรียกว่า เป็นการรวมความต้องการของสมาชิกสหกรณ์เนี่ย
ครับ
นะครับไปหาสินค้าตามความต้องการเอามาใช้จ่ายกัน ในขณะเดียวกันก็จะรวมสินค้าที่เราผลิตได้ ออกไปขายให้กับสมาชิกกับบุคคลภายนอกนี่เมื่อเรามาจัดกลุ่มว่าทำอย่างไรจะกระจายสินค้าให้ถึงผู้บริโภคทั้งประเทศก็เลยต้องต้องมีศูนย์กระจายขึ้นมาศูนย์กระจายนี้เป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกก็คือหมายความว่าเราจะต้องมีการจุดพักจุดที่จะไปส่งให้ลูกค้าได้ทันท่วงทีคำว่าโลจิสติกก็คือว่าส่งสินค้าได้ทันความต้องการและสินค้ามีคุณภาพแนวคิดเราก็บอกเอ๊ะถ้าปัจจุบันรวมเกิดจากธุรกิจรวมซื้อรวมขายก็อาจจะต้องแยกรูปแบบของศูนย์ ซี ดี ซี ออกเป็นสามแบบ แบบที่หนึ่งคือเป็นแบบในเรื่องของชุมนุม เช่นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยอาจจะไม่ได้ผลิตสินค้านะครับแต่มีสมาชิกสหกรณ์ผลิตสินค้า
ครับ
ก็ทำหน้าที่รวมสินค้าของสหกรณ์ต่างๆออกไปกระจายออกไปขาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นสินค้าในลักษณะของผู้ผู้ผลิตจริงๆก็คือว่ากระจายให้กับสมาชิกภายในตำบลภายในครัวเรือนภายในอำเภอ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่สามคือแบบศูนย์กระจายแบบร้านสหกรณ์เช่นชุมนุมร้านสหกรณ์ ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดร้านสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นร้านสหกรณ์ประเภทที่รวมสินค้าทั้งความต้องการของสมาชิกทั้งหมดไม่ว่าสหกรณ์จะผลิตเองหรือจะรวบรวมจากบริษัทต่างๆนะเอากระจายให้ถึงผู้บริโภค
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวคิดทั้งสาม สามแนวทางครับ
ครับผมนะครับแล้วกรมส่งเสริมสหกรณ์มีส่วนช่วยในการส่งเสริมและสนับสนุนยังไงบ้างเอ่ย
กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ ประชุมทำความเข้าใจนะว่าการตั้งศูนย์นี้ไม่ใช่ของใหม่ เพียงแต่ว่าเราจะแยกระดับในการบริการสมาชิกอย่างไร
ครับ
นั้นกรมก็มีทั้งหนึ่ง ให้ความรู้จัดประชุมสัมมนาท้ายสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ได้สนับสนุนเงินดอกเบี้ยถูกเพื่อให้เป็นเงินทุนก้อนหนึ่งที่จะไปรวมสินค้าเพื่อจัดจำหน่ายกระจายให้ทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าหนึ่งการที่จะให้ศูนย์ประสบผลสำเร็จได้
อืม
คนบริหารต้องมีความรู้
ครับผมนะครับแล้วปัจจุบันมีกี่ศูนย์แล้วครับ
ครับ ปัจจุบันนี้เราตั้งมาทั้งหมด สมัครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ สิบห้า
ครับ
สิบห้า สหกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เพิ่มทุกจังหวัดสมัครอีก หกสิบหก สหกรณ์ก็เป็น แปดสิบ กว่าสหกรณ์นั้นสิ่งที่ว่าวันนี้จะครอบคลุมทั้งประเทศ
ครับผมนะครับแล้วมีแผนในการที่จะขยายต่อด้วยไหมครับ
ขยายต่อทุกปีครับตอนนี้เราพยายามทำความเข้าใจจัดกลุ่มสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการขายสินค้าของสหกรณ์ออกไปให้ผู้บริโภคหรือกระจายไปนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต้องสร้างแบรนด์
ครับ
ให้เป็นที่ยอมรับเพราะวันนี้สินค้าที่ทำ ท่านทิบดีบอกเสมอว่าสินค้าสหกรณ์ไม่ใช่สินค้าที่งอให้ซื้อ เป็นสินค้าที่อยากจะนำเสนอให้ผู้บริโภค ทั้งสมาชิกสหกรณ์และประชาชนได้มีโอกาส ใช้บริการ
แล้วผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาตอนนำเรียนนี้ถ้าภายในประเทศเราก็มียอดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านในเบื้องเบื้องต้นนะครับที่เรากระจาย อันนี้แค่แค่แค่ศูนย์นะแต่ถ้าเป็นธุรกิจปกตินี่เป็นพันล้านอยู่แล้วที่ผมนำเรียนว่าธุรกิจรวมซื้อรวมขายนะ
ครับผม
รวมซื้อที่เรารวมความต้องการนะตอนนี้มันเป็นพันพันล้านอยู่แล้วนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ย วันนี้เราได้ไปเปิดตลาดที่ประเทศจีน นะครับโดยไปตั้ง ศูนย์กระจายสินค้าที่ที่ เมืองเหวยเหวยฟาง
ครับ
ก็พยายามที่จะซื้อขายกันในปี ห้าหก ก็คุยกันโดยให้ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดเป็นตัวกลาง นะครับที่ผมนำเรียนใน ซี ดี ซี รูปแบบหนึ่งคือเป็นชุมนุม
ครับ
ก็จะนำข้าวสารที่ความต้องการไปจำหน่ายประเทศจีนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน
ครับ
แล้วก็เป็นยางพาราประมาณ ห้า ห้าพัน ตัน
ครับผม
ก็เป็นแผนแต่เชื่อมั่นหลังจากเราไปเปิดจากประเทศจีนแล้วไปเปิด จับมือกันที่ที่เมืองเหวยฟานแล้วเนี่ยคิดว่าอนาคตไปเนี่ยสินค้าเราจะ ออกสู่ประเทศได้มาก สิ่งที่เราเน้นวันนี้เนี่ยผมว่าคนภายในประเทศน่าจะได้บริโภคสินค้าของสหกรณ์ที่มีคุณภาพก่อนลำดับแรกแทนที่จะออกไปให้คนอื่นนะครับ
ครับผม
เราไม่ละเลยในเรื่องต่างประเทศเพราะเงินตราต่างประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นระบบการเงินที่สหกรณ์จะต้องได้เข้ามาใช้นะครับ
ครับผมนะครับและที่สำคัญก็จะเป็นการกระจายรายได้
ครับ
ถึงทั่วทุกหัวระแหงจริงๆคราวนี้
ใช่ฮะฮะกระจายให้สมาชิกสหกรณ์
ครับผมนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โยงกลับไปหลักง่ายๆครับนั่นคือเราในฐานะคนไทยก็ต้องอุดหนุนคนไทยพวกเราถ้าไม่อุดหนุนคนไทยและใครจะมาช่วยกันอุดหนุนครับเศรษฐกิจก็จะได้ขับเคลื่อนและแน่นอนครับถ้าสินค้าดีมีคุณภาพเราก็จะสามารถขายได้ทั้งในประเทศแล้วก็เพิ่มสู่ระดับสากลได้ด้วยเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันในทีเด็ดกทมครับ